Loving and fighting, accusing and denying. I can't imagine a world with you gone.
ก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Identity V นะครับคน ก็จะมาต่อในเอ่อน่าจะเป็นซีซั่นไหนก็ไม่ทราบนะฮะก็จะมาต่อกันเลยทุกคน ก็จะมาเล่นฆาตกรตัวใหม่นะ โอเคก็มาเริ่มกันเลยนะครับทุกคน ก็รอห้องนะครับ โอเค ห้องอย่างไวเลยนะทุกคน โอเคก็เข้ามาแล้วนะครับ โอเคก็มาเลือกฆาตกรเลยนะทุกคน โอเคก็จะเลือกเป็นสาวกนะ ก็กดพร้อมไปแล้วนะครับ โอเคก็พร้อมเร็วมากนะฮะ มันรีบเล่นนะฮะ โอเคก็มานะครับ เข้ามาสู่โรงงานผลิตอาวุธนะ ก็จะไปกันเลยนะ ก็จะไปดูเครื่องไกลๆก่อนนะ โอ้นั่นไงคนหนึ่งโอเคเห็นแล้ว สองคน สามคน ตีเบาไปหนึ่งที โดนหนึ่งจึก โดน โห โอเคโดนไปสองฮะ ก็ไล่หมดนะ ไปดูกันซิว่าใครอยู่นู่น ดูสิแมว ใครอยู่นู่นอ่ะ เออ ใครกำลังปั่น แม่ปั่นนะโว้ย ใคร โอ้อยู่นู่น นั่นไง นั่นไง โอเค วิ่ง วิ่ง วิ่งอย่างเดียว เราจะตีทันไหม โอ้ไม่ทัน เออ โดนหลังไปหนึ่งที โอ้อยู่นู่น อยู่นี่หมดเลย อืมโดนไปอีกหนึ่ง โอเคล่วงนะ เออโดน ลากมาในนี้เลยนะ ก็จะไปดูกันว่าเครื่องนู้นเครื่องนู้นนะ โอ้นั่นไง ตีดักไว้ก่อนหนึ่งที โอเคไปนู่นแล้วนะครับ โอเคไปนี่ละไปนี่ไปนี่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 อยู่นี่อยู่นี่นี่ โอ้ยวิ่งไวจังเลย อืมโดน โอเคก็ไปลอยต่อนะ มา นั่ง โอ้ยนู่นนู่นนู่น กี่คนโอ้นี่นี่มานี่แล้วมานี่แล้ว อืมโดนไปหนึ่ง เออล้มไปอีกหนึ่ง เออล้มสอง โอเคไปกันเลย ไปกันต่อ นั่ง อยู่ไหนโอเคคนละที่ เออโดนไปอีกหนึ่ง ตีดักล่วงหน้าหนึ่งนาที โอเค ก็นั่งสามนะนั่งสาม ทันไหมเนี่ย เอา หลุดนะโอ้โห โอ้ไม่โดน โอเคตามนะตาม โอเคข้างหน้าข้างหน้า หืม โอ้ไม่โดน เออโดนโอเค ไปกันต่อ โอเคอยู่นู่นมาแล้ว โดนไปหนึ่งจึก มา เรียบร้อยล่วง ก็มานั่งมาเดิมเรียบร้อยน่าจะตุยแล้วนะฮะคนนี้โอเคตุยไปหนึ่ง โอ้อยู่นู่นอยู่นู่นเขากำลังฮิวกันนะฮะ มา นี่ลอกๆอืมโอ้ย มา อยู่นู่นคนหนึ่ง เออล่วงสอง โอเค โต๊ะข้างหน้าไปเลย let's go โอเคนั่งกันต่อนะ โอเคล่วง อยู่นู่นคนหนึ่งสองคนโอเคเห็นแล้วนะ กระทืบ โอ้อยู่นู่นคนหนึ่งเห็นแล้ว มา หืม เออ ดัก ดัก หืม โอ้ ไม่โดน เออ ล่วง นั่งเลย เอาตรงนี้ไม่ได้ โอ้ ได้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  โอเค โอ้ยนู่น นั่นไง วิ่งมาแล้ว ตีดักล่วงหน้าห้าวินาทีครึ่ง โอเค ไปเลย นี่ไง โดน โดน ไหนจะไปไหน เออ โอ้ย ติดกล่อง โอเค ยังเห็นรอยเท้าอยู่นะ อืม ไม่โดน โอเค เอายังลุกขึ้นมาได้อีก อยู่นู่น ลุกเองได้เหรอ เออ ล่วง โอเค เหลือสองเครื่องนะฮะ เก็บสี่นะฮะ ตานี้ โอเค ไปกันเลย ขึ้นสู่ยอด ยอดที่นั่ง โอเค ไปกันต่อ อีกคนหนึ่ง อ้าว อยู่ในอีกคนหนึ่ง อ๋อ นี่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  โอ้ ลุกได้ โอ้โห หืม เห็นนะจ๊ะ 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 โอเค นี่ไงรอยเท้า โอเค นี่ไง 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 นั่น นั่น โอเค เห็นแล้ว ตีล่วง โอเค ไป ขึ้นสู่ที่นั่งเหมือนเดิม หลุดออกมาหลายครั้งแล้วนะ ไป นั่ง อีกคนนึงอยู่ไหน อีกคนนึงน่าจะอยู่ในนี้หรือเปล่า อยู่ไหนวะ โอ้ย นี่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 โอเค เห็นแล้วแล้วแล้ว โห ข้าม รอหิวขึ้นไปเลย มา คนละที่ let's go ก็สามารถเก็บสีได้นะ เออ ก็ ก็ดีอยู่นะ ตัวนี้ก็ จะเป็น เอ่อ เหมือนบาร์บีคิวนะ เหมือน ท่านั้น เหมือนบอก บอกพิกัดเซอร์นะ ก็จะปล่อยแมวเพื่อแบบ เอ่อ ไปเพื่อ จะพูดยังไงดีวะ เออ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเค เร็วขึ้นหรือเปล่า ก็ของมานะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ก็ถ้า เอ่อ ชอบก็ฝากติดตาม part หน้าด้วยนะครับทุกคน ก็สำหรับ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ช่องแชทก็อะไรก็ไม่รู้ คุยอะไรกันด้วย ไปละ บ๊ายบาย
I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you.